วันนี้นะครับผมต้องมาปลูกยางใหม่เพราะเกิดสิ่งนี้ ยางเนี่ยนะครับผมที่ต้องปลูกใหม่นะครับ เพราะว่ามันตายนะครับผมเกิดจากอะไรบ้างนะครับ ตอนที่ปลูกไปเนี่ยนะตอนนั้นคือฝนเนี่ยนะครับผมมันไม่ตกเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับผมเราก็ต้องรดน้ำใช่ไหมครับบางครั้งเนี่ยว่าเรารดน้ำเนี่ยนะชุ่มชื้นพอที่จะ ให้ต้นยางเนี่ยอยู่รอดแล้วนะครับ ไม่ใช่นะครับผมคือมันตายเนาะก็เกิดจากการอดน้ำตายบ้างนะครับ แล้วก็เกิดจากรากด้วยนะครับผมที่แรกผมก็คิดว่ายางเนี่ยนะครับคือมันจะง่ายนะ มันก็ไม่ได้ง่าย 100%นะครับ นี่นะครับผมยางนะครับที่เอามา ปลูกใหม่นะครับผมก็เอามาอยู่ราวๆประมาณ 15 ต้นนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ 10 ต้นนะครับผมตอนนี้นะก็เดินปลูกบริเวณนี้ไปก่อนนะครับผมไปทีละครึ่งก่อนนะฮะเพราะว่าเดินยาวทีเดียวก็ไม่ไหวนะครับ วันนี้อากาศเนี่ยนะค่อนข้างที่จะร้อนมากๆด้วยนะครับ แต่ว่ายังโชคดีนะที่มีร่มให้กับเรานะครับ ผมก็ช่วย บรรเทาได้เยอะเลยทีเดียวเนาะถามว่าปลูกยางเนี่ยนะครับคุ้มหรือเปล่านะ ผมก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าคุ้มนะครับผมในระยะยาวนะ อนาคตข้างหน้านะครับผมเราไม่มีแรงทำสวนแล้วเนี่ยนะครับผมเราก็มีลูกจ้างนะครับ ผมมาปลูกยางนะครับผมหรือว่า อนาคตข้างหน้าเนี่ยนะครับผมเราก็หาลูกจ้างนะครับ ผมมาตัดยางให้กับเรานะครับ ผมเราก็จะได้มีเงินใช้นะก็เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นเสือนอนกินสบายๆเลยทีเดียวนะครับ ยางเนี่ยนะครับผมต้องใส่ปุ๋ยตอนไหนบ้างนะครับ ก็ใส่ปุ๋ยตอนช่วง ประมาณช่วงหน้าฝนนะครับผมหัวฝนกับท้ายฝนนะครับผมก็คือว่ามันจะช่วยทำให้ยางเนี่ยนะครับโตเร็วมากๆเลยนะฮะบางสวนเนี่ยนะครับผมเขาใช้เป็นปุ๋ย ขี้วัวนะครับผมเขาบอกว่าขี้วัวทำให้ยางใบเนี่ยนะเขียวนะครับโตเร็วนะครับ ผมเองก็ไม่เคยได้ใช้เหมือนกันนะครับ ส่วนมากเนี่ยนะก็จะใช้เป็นสูตรเสมอนะครับ ไม่ก็ 4600 ไปเลยนะครับผมในการ เร่งต้นนะครับ มีพื้นที่น้อยเนี่ยนะครับผมปลูกยางได้หรือเปล่านะ ต้องบอกว่าปลูกได้นะครับผมมีที่ไร่ถึง2ไร่เนี่ยนะครับผมก็สามารถที่จะปลูกยางไว้ได้นะครับ น้ำเนี่ยนะคือเราไม่ต้องลดเลยนะครับ แต่แนะนำว่าให้ปลูกตอนช่วงหน้าฝนนะครับผมเพราะว่ามันจะได้กินตลอดนะครับผมแล้วรากเนี่ยนะมันจะค่อยๆเดินไปเรื่อยๆนะครับผมทำให้เราไม่ต้องเสียเวลามารดน้ำอย่างผมนะของผมเนี่ยล่าสุดเนี่ย เพิ่งรดน้ำไปนะครับ ก็เพราะว่าไม่ได้ฝนเลยนะครับ ก็เลยจะต้องเอาน้ำมารดนะครับ แต่ล่าสุดนะเมื่อ 2 วันที่แล้วเนาะฝนมันตกมาค่อนข้างหนักนะครับ ก็ทำให้ต้นยางของผมเนี่ยที่ปลูกไปเนี่ยนะครับ ผมได้รับความชุ่มชื้นเต็มที่แล้วนั่นเองนะครับ แต่ตอนนี้นะก็อยากจะให้ตกสักอีกหน่อยเนาะเพราะว่ารู้สึกมันยังน้อยไปนิดนึงนะครับ ถามว่าปลูกยางเนี่ยนะครับผมคุ้มค่าหรือเปล่านะครับในการลงทุนคุ้มค่ามากๆนะครับ ผมลงทุนน้อยนะครับ ผมได้กินระยะยาวนะครับ ผมเวลาต้นยางเนี่ยนะหมดอายุต้นแล้วเนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะค่อนได้นะครับ ผมเท่ากับว่าเราก็ได้เงิน2ต่อเลยทีเดียวนะครับ